วันนี้เราก็จะมารีวิวการใส่ฝากระโปรงคาร์บอนนะครับผม มีแบรนด์มีแบรนด์ของแท้ Revo Z Edition
เอาดอกเล็กมาใส่กันเลย
ขั้นตอนการใส่มันไม่ยากครับผมแต่ว่า
แล้วก็
มันต้องมีอุปกรณ์ตัวล็อกยึดตัวนี้ด้วยเพราะว่าเคยเกิดเหตุมาแล้ว
อ๋อ
ฝากระโปรงบิน ก็การถอดฝากระโปรงเดิมมันคือเราเราเราถอดน็อตสี่ตัวเนาะฝั่งนี้สองฝั่งนู้นสองแล้วก็ยกฝากระโปรงคาร์บอนใส่ไปเลยตัวนี้ง่ายๆ แต่ว่าขั้นตอนต่อไปที่เราจะต้องมาใช้สว่านเจาะฝากระโปรงนี่ก็คือการใส่เสา ล็อกฝากระโปรง
นั่นแหละ
นี่
ลงใหม่ดิ
อุปกรณ์ในนี้ก็จะมี แป้นเนาะแป้นแป้นตัวนี้ไว้ล็อกฝากระโปรงตัวบนแล้วก็มีตัวเสาแต่ตัวเสาเราเสียบไปกับรถแล้ว นี่เราเอาเสาปักไปกับคานรถก่อนแล้วก็ทุบๆๆให้มันเป็นรอย เพื่อจะเจาะฝากระโปรง
ใช่ป่ะ
นี่คือเสาที่ผมว่า เสาตัวนี้ก็จะยึดกับ โครงรถนี่โดยตรงเลย ยึดกับโครงรถโดยตรงคือมันมีรูอยู่แล้วนะไม่ได้เจาะเพิ่มสิ่งที่เราเจาะเพิ่มก็คือตัวฝาคาร์บอนเรา เพื่อให้เสามันโผล่ออกไปฝั่งหนึ่ง
ค่อยค่อยดันมาก
นี่เจาะแม่งชิบหายหมด เจาะ มันไม่ยากครับผม แต่ต้องใช้ความชำนาญในการทำ โอ้โหฝุ่น ตัวนี้เป็นฝาเพียวคาร์บอนเนาะนี่ด้านในดู
เอ๊ะ
ด้านในก็เพียว
ไอ้ดอกมันเองอ่ะ
ตรงนี้ก็เป็นพลาสติกคาร์บอนเหมือนกันไฟเบอร์
มันหา
ก็ยึดตัวนี้เจาะ ทะลุเลยไหมจ่า ชัวร์นะไม่บินนะ บินไม่บินเดี๋ยวจ่ากันตีครับผม จ่ากบบั้งไฟบิน ตัวนี้ก็เจาะรูไว้แล้วแต่ก่อนเจาะสำคัญคือเราต้อง เราวัดวัดให้ดีก่อนนะก่อนเจาะแล้วก็ด้านบนเนี่ยต้องเอาเทปกาวเนี่ยแปะไว้อย่างนี้เพื่ออะไรเพราะว่าเวลาดอกสว่านมันทะลุมาฝั่งเนี้ย งานคาร์บอนเราจะไม่ได้แตกมันจะไม่ร้าวออกไปมันจะได้เป็นรูแค่เฉพาะตรงนี้ นี่ ตอนนี้เราก็แค่วัดเจาะรูก่อนเดี๋ยวค่อยมาปรับแต่งความสูงอีกทีนึง เจาะรูก่อนเจาะรูก่อน เราก็จะมาดูกันครับว่าเราเจาะรูตรงหรือเปล่า
เหี้ยไม่ตรงนะฝั่งนั้น
ฝั่งนั้นตรงไหมจ่า
ไม่ตรง
ไม่ตรง
อืม
อ้าวชิบหายแล้วตรงฝั่งเดียว ไม่ตรงสักฝั่งอ่ะ เดี๋ยวคว้านรูเพิ่มใช่ไหมพี่
ขวานเลย เอาลงมาก่อนแล้วก็ ขวานลงมันใหญ่ ขวานให้มันใหญ่หน่อยว่าเสามันนี้บอกกูบอกแล้วมึงอย่ามาเถียงกูอีก
เห็นไหมเห็นไหมนี่มันออกมานี่ไงตามเนี่ยมันโผล่มาฝั่งนี้
เห็นแล้วก็ดูเฉย
อ้าวดึงไม่ขึ้นแล้วมึงทีเนี้ย บอกให้คว้านให้อยากอยากกระแทกลงไป
ไอ้เหี้ยเอาออกไม่ได้
ติดตรงนี้นี่ เลยติด
มันติดเกลียวมันติดเกลียวในรูอ่ะ
รู้เลย เอาวาง
ฟานด้านบนนะ
พอพอพอมันใหญ่มาก มาฝั่งนี้
รูใหญ่บ้างเล็กบ้างไม่เป็นไรครับเพราะเรามีมันมันจะมีตัวปิดเนาะ ตัวปิดตัวนี้ครอบ ครอบที่เราเจาะไว้อยู่ ก็คือว่า อย่างไม่ครอบอย่างเงี้ย มันก็จะไม่เห็นรอยที่เราเจาะ
ระวังด้วยระวังด้วย อ๋อ มาดูดิ แม่งไปเจาะแม่งอยู่ฝั่งเดียว
<laughs> ต้องถึงมือจ่า
ถึงมือตลอดได้ยัง ฝั่งนู้นอ่ะ
อ้าว เจาะให้ชิบหายไปเลยครับ
วางนี่ใหม่
ด้านบนด้านล่างเจาะให้เรียบร้อย ตอนนี้เราก็เจาะฝาเรียบร้อยตั้งเสาเรียบร้อย
ตอกเหล็ก มาเปลี่ยนใส่นั่นใส่สว่าน
ขั้นต่อไปคือการ เขาเรียกว่าอะไรวะจ่าเนี่ยแปะแปะแผ่นแล้วก็รีเบสใช่ไหม
อืม
มันไปทางไหนมันหมุนดีๆใช่ป่าวะทางนี้เหรอจ่า
มึงจะเอาทางไหนล่ะ ทางไหนก็ได้นะที่มันแบบว่า
เหรอ แนวนี้ไหม
แนวนี้มันก็ต้องดัดไงเนี่ยมันจะต้องโค้งอีกตรงนี้มันไม่มีหัวเจาะ
อ๋อเหรอ
อืม
เออ มันเอาขึ้นบนดีกว่าพี่ผมว่า อย่างนี้ป่ะเออเอาขึ้นบนดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูอีกอัน เดี๋ยวรอดูอีกอันหนึ่ง
เออ อ๋อเราแต่งมุมได้เอง
อ่ะ อันนี้ก็ได้ เอาแบบไหนล่ะ
ผมชอบขึ้นบนว่ะ
ขึ้นบนต้องย้ายมาอยู่ฝั่งนี้
เออ โอ้ ไทเทเนียมนี่นี่ ไม่ใช่นะครับเป็น อะไรไม่รู้เนี่ย
เลด เอาดอกใหญ่ก็ได้ ตัวใหญ่ก็ได้ โค้ง
แล้วก็เครื่องมือเฉพาะทางของเราคือตัวนี้ ตัวยิง
เอ้า ทำไมมัน
ยิงรีเบส
เหมือนกันวะ
เหมือนกันเลยพี่
อ่า ทำไมมันไม่มาแบบว่าสลับ
ไม่รู้เขาก็คงขี้เกียจผลิตหลายอันอะ
เออ อ่า อ่ะนี้อันนึงอันนี้อันนึงก็ได้
เอ้ยไม่ไม่เอาละ
เท่ดี
เออเอาขึ้นบนดีกว่าเท่กว่า เออขึ้นบนนั่นแหละ
ไอเสียงไปแมคโครใครวะ เมธ
นี่
อ้าว
ตัวนี้ตัวยิง rebase นะครับก็ไอคือหมุดหมุดนี้หมุดนี้เขาเรียกว่า rebase base
เบส
เดี๋ยวไปชมการขั้นตอนแรกเราก็ต้องเจาะก่อนวางนี้ให้ก่อนแล้วก็เจาะเอาสว่านเจาะให้เป็นรูเสร็จแล้วก็เอา rebase base เนี่ยย้ำลงไปในรูปัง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 
เบสเทอร์โบ ยำ เบสเทอร์โบย
เดี๋ยวรอชมดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง
ดอกมันเล็กเกินไปเปล่าวะ
เราทำการเจาะ เจาะอีกแล้ว
อ๋อวางหน่อย ตามความยาก
เจาะเพื่อยิงรีเบสนะครับ
ดอกมึงเล็กเกินเนี่ย
ยิงเข้าไหม
ดอกรีเบดอกมึงอะเล็กเกิน
รีเมสอยู่ไหนอะตอนรีเมสอันเล็กอะ
นั่นไงอยู่ในกล่อง
มันต้องวัดตูดนะเว้ยตามมันไม่ใช่วัดหัว
ใช่
ขนาดไม่เข้านะ
ขวานหน่อยมาแล้วอะ
ควานไปซื้อมาแล้วก็ควานมา
หวังดอกจะหักมึงไม่ใส่ดอกลึกๆหน่อยหึ
ลึกแล้วพี่
ลึกหาอะไรนี่โคนมันต้องอยู่ตรง เดี๋ยวหัก
อะไรวะ
อีก
พี่ อันนี้
ตามตามตาม
ดอกก็เล็กเกิน
ดอกมาผิดเบอร์ใช่ไหม
อืม
อ่ะเดี๋ยวน้องเปลี่ยนดอกสว่านก่อนเดี๋ยวเจาะเพิ่ม
ใคร ก็เดี๋ยว
พลาสติกบางๆนี่ก็วัดรีเบสใส่เข้าไป แล้วก็ใช้ตัวยิงรีเบสหนีบ อืออือกดกดกดจากด
เดี๋ยวมันดึงขึ้นมาเอง
กดยากแท้ละกดยากแท้แน่นเปี้ยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก็ทำให้ครบทุกรู อืม ทำไมมันง่ายจังวะ จ้าจ้าจ้า
อืม
ถูกแล้ว
อะไรของมึง
<laughs> ร้อน
อะไรของมึงไอ้แจ๊ค
ร้อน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 
อะไรของมึง
นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับฝั่งนี้ อืม ชมผลงานชมผลงานนี่เป็นไง นี่ลักษณะการใส่เราก็จะอยู่จากประมาณนี้แหละ แน่นเปี้ยทีนี้ เดี๋ยวเราต้องมาตั้งฝากระโปรงอีกทีนึงครับให้มันได้องศาเพราะว่าตอนนี้เราประกอบตัวนี้ไปก่อน เนาะ เดี๋ยว รอฝั่งนู้นเจาะเสร็จแล้วเรามาตั้งองศา คือไม่ให้มันกระพืออย่างเงี้ยให้ไม่ให้มันมีการขยับได้ให้มันแน่นเลย นะรอแป๊บ การตั้งการสูงต่างของลูกยางส่งผลต่อ องศาด้านหน้าเนาะเนี่ยความห่างความอะไรการดีดของ ฝากระโปรง อันนี้คือสสมบูรณ์ยังยา
ได้
นี่ก็คือแน่นเปี้ยเลยใช่ไหมเนี่ยนี่แน่นมาก ตันฝั่งนู้นไม่แน่นว่ะ
ดันหน่อยก็ได้หมุนขึ้น อยากให้แน่นก็หมุนขึ้นอีก
เออ ฝั่งนี้โอเคแล้วครับฝั่งซ้ายโอเคแล้วเหลือฝั่งขวา นิดนึงโอ้เปิดทีมันจะหักเลยเนาะ
ดี
เฮ้ย
เหี้ยตรงนี้ไม่ติดเลย
เปิดก่อนสิ
เปิดแล้วพี่ดึงแล้ว
เออ
อ๋อ
เราดูที่เหล็กเป็นหลักครับส่วนว่ามันจะไปนี้ตรงไหนก็ช่างแม่งมัน
กดลงไปเออ อืม
เอ
มันอันนี้ไปนะพี่นะมันอ่อนไปมันนิ่มไป
ธรรมดาอย่างนี้มันล็อกไว้เฉยมันขัดไว้เฉยไม่หลุดออกมาหรอก
เรียบร้อยครับโรงเรียนจีนตอนนี้
ของพี่กบไม่ต้องมีแต่ของพี่กบแม่งยุง <laughs> ขี่ไปอะพี่พี่แจ็คแต่พึบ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 แต่ไม่หลุดนะเว้ย
นะ เหรอ
เออของพี่กบอ่ะไม่ไม่ยึดอย่างเงี้ยแต่แม่งไม่หลุด
สวยงามครับท่านผู้ชมตอนนี้ นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานกรชด้วยแล้วกันเดี๋ยววันหน้ามีคลิปอะไรเกี่ยวกับรถ
เนี่ยเนี่ย
ขอบคุณจ่ากบด้วยสำหรับการทำงานวันนี้
สองร้อย
ก็ใครสนใจมาแวะบ้านจ่าเลยครับฟรีค่าแรงทุกอย่างครับ
สองร้อยเฉพาะพี่
เห็นนิ้ววะเห็นนิ้ววะ
อะไร
เฉพาะพี่คนเดียวเลยสองร้อยคนอื่นฟรี
คุย โอเคครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับกับฝากระโปรงคาร์บอนอ่า Revo วันนี้ขอบคุณมากครับผม
รอ อี พี ต่อไปครับผมบาย